เราจะพาทุกคนมาไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่นับถือของเหล่าศิลปินลูกทุ่ง ดารานักแสดงที่นี่นะคะ ของานได้งานของเงินได้เงิน เราจะพาทุกคนไปดูเลขเล็กๆน้อยๆด้วย ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
แนะแนว Channel และตอนนี้เราอยู่กันที่วัดแม่ย่าซอม อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าที่นี่นะคะ เป็นที่เลื่องลือถึงความศักดิ์สิทธิ์และความสำเร็จจากการขอพรเนี่ยเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามีเหล่าดารานักแสดงนะคะ รวมถึงศิลปินลูกทุ่งหลายท่านเลย มาทำการกราบไหว้สักการะที่นี่ ซึ่งองค์พระพิฆเนศก็องค์ใหญ่มาก เป็นจุดแรกที่เราต้องมากราบไหว้และขอพรค่ะ จากนั้นเราจะทำการลอดใต้ท้องช้างเพื่อเสริมสิริมงคลให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ภายใต้องค์พ่อพระพิฆเนศองค์ใหญ่นะคะ ยังมีพระพิฆเนศปางต่างๆ ให้เราได้กราบไหว้ตามความศรัทธาได้เลยล่ะค่ะ ซึ่งภายในนะคะก็จะมีความงดงาม ความเงียบสงบมากๆเลยล่ะค่ะ อีกจุดที่เราจะพาทุกคนไปขอโชคลาภนะคะ จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นอกจากเรือนแม่ตะเคียนโบราณค่ะ ที่นี่นะคะ มีคนแอบรีวิวมาด้วยว่าให้เลขเด็ดแม่นมากๆเลยล่ะค่ะ ขอโชคขอลาภได้เลยนะคะ ใครเป็นสายแบบชอบเสี่ยงโชคที่นี่ก็มีอีกหลายจุดเหลือเกินให้เราเนี่ยได้ไปขอพรกันนะคะ ซึ่งบรรยากาศภายในเนี่ยแอบทำขนลุกอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยมาถึงขนาดนี้ก็ต้องได้เลขเด็ดกลับไปบ้างจริงไหมล่ะคะ แต่เลขอะไรแนะแนวไม่บอกหรอกค่ะ จื้อจื้อจื้อ อีกหนึ่งจุดที่สำคัญมาถึงที่นี่แล้วไม่เข้าไปไม่ได้ เราต้องเข้าไปสักการะองค์พระประธานประจำวัดนี้ก่อนค่ะ ซึ่งภายในเนี่ยสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ว่าน่าเสียดายไปสักนิดนึงนะคะ ที่ไม่สามารถเข้าไปถ่ายองค์พระประธานแบบใกล้ชิดได้ เพราะเนื่องจากเขาได้มีการตรึงสายสิญจน์เอาไว้นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นการทำพิธีกรรมทางศาสนาอยู่นั่นเองล่ะค่ะ ความงดงามที่เห็นนะคะ สวยงามตั้งแต่ทางเข้ายันทางออกเลยล่ะค่ะท่านผู้ชม เมื่อเรากราบไหว้บูชาองค์พระประธานเรียบร้อยแล้ว เราจะพาทุกคนไปไหว้องค์เทพทันใจกันค่ะ ซึ่งองค์เทพทันใจนะคะ ไม่ต้องไปไกลถึงพม่าเลย วันนี้ที่วัดแม่ย่าซอมมีให้ทุกคนได้ขอพรแล้ว เพียงเราอธิษฐานและนึกถึงท่านด้วยจิตใจของเราที่บริสุทธิ์และศรัทธาเพียงเท่านี้ท่านก็รับรู้แล้วค่ะ อีกหนึ่งจุดที่นับว่าพลาดไม่ได้นะคะ ก็คือไอ้ไข่ค่ะ เราจะมาขอหวยกับไอ้ไข่ เอ้ย เราจะมาขอเลขเด็ด เอ้ย เราจะมาขอพรไอ้ไข่กันค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าของที่ถูกนำมาแก้บนตรงนี้ก็เป็นการการันตีแล้วว่าไอ้ไข่ก็คือแม่นไม่ไหว ตรงนี้นะคะเราก็จะให้ทุกคนเนี่ยแอบดูเลขที่อยู่ตรงหน้าไข่นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเลขที่เราให้ทุกคนดูเนี่ยจะสามารถทำให้ทุกคนเนี่ยมีโชคมีลาภได้หรือเปล่า ถ้าใครชอบเลขไหนก็จัดเลยนะคะ อุ้ยมาดูในไหกันดีกว่า ว้าวแต่ เลขที่ออก ที่นี่นับว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่คนเนี่ยหลั่งไหลมาแบบไม่ขาดสาย แต่ว่าจะมีวันที่รวมตัวกันก็วันที่เป็นการเสี่ยงโชคของชาวไทยทุกคนทั้งประเทศนั่นแหละค่ะ ที่จะแบบคนแน่นกว่าปกติมากๆ และอีกจุดหนึ่งที่เราอยากจะพาทุกคนมาไหว้ก็คือ พระราหูองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ในช่วงต้นปีเดือนมีนาแบบนี้จะมีปรากฏการณ์พระราหูอมจันทร์ บอกเลยค่ะว่ามีหลายราศีมากที่จะได้รับผลกระทบ ทั้งในแง่บวกแล้วก็แง่ลบ ไหนๆแล้วอย่าลืมหาข้อมูลเพิ่มเติมกันด้วยนะคะ และถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมไปไหว้พระราหูด้วยล่ะค่ะ ซึ่งในวัดย่าซอมนะคะ ทุกคนถ้าไม่ได้เตรียมของไหว้มาไม่เป็นไรเลย เพราะว่าที่นี่มีให้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ไม่ต้องยุ่งยากแต่อย่างใด เรามาที่นี่เราก็ต้องขอเรื่องเงินเรื่องงานให้สำเร็จล่ะ ใช่ไหมคะ จุดต่อไปสายองค์พญานาคราชก็คือพลาดไม่ได้จริงๆ เพราะว่าที่วัดย่าซอมก็มีให้กราบไหว้สักการะเหมือนกันนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าตอนเข้าไปเนี่ยแอบขนลุกเบาๆเลยล่ะทุกคน เพราะว่าแสงจากพระอาทิตย์เนี่ยส่องกระทบแล้วโอ้สวยมาก และด้านในมีระฆังใหญ่บึ้มมากๆ เขาเชื่อว่าใครที่มาตีระฆังมาขอพรที่นี่จะช่วยในเรื่องของชื่อเสียงโด่งดังกังวานไกล นอกจากระฆังอย่างนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีของอันใหญ่ยักษ์ใหญ่มากจริงๆ ให้รู้ไปเลยว่าจะดังขนาดไหน แต่ว่าจะตียังไงก่อนเนี่ยแหละสิประเด็น นอกจากนี้นะคะ จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดให้เราเนี่ยได้ไหว้องค์พญานาคราช แต่ละตระกูลแต่ละองค์ด้วย แล้วก็มีลูกแก้วให้เราเนี่ยอธิษฐานจิตค่ะสำหรับใครที่ชอบโยนเหรียญเสี่ยงทาย ดูซิว่าคำอธิษฐานของเราจะเป็นจริงไหม ที่นี่ก็มีให้โยนนะคะ ตรงนี้ใช้วิจารณญาณนะ โดยรวมแล้วบอกเลยว่าบรรยากาศที่นี่คือสวยงามมาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากๆเลยล่ะค่ะ ไม่ต้องไปที่ไหนแบบยิบย่อยแล้วนะคะ เพราะว่าจัดมาให้ที่นี่แล้วสำหรับจุดต่อไปนะคะก็คือแม่พระสูตร ซึ่งตรงนี้เราก็จะทำการกราบสักการะแล้วก็ขอพรอีกเช่นเคยค่ะ แต่จุดนี้นะคะมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมาก แต่ว่าแนเองก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ ตรงนี้มีลักษณะคล้ายกับไม้เสี่ยงทาย ซึ่งแนเองก็ไม่เคยเห็นมาก่อน ถ้าใครรู้จักก็แนะนำได้ใต้คลิปในคอมเมนต์เลยนะคะ และจุดนี้ถ้าไม่มาไหว้ก็ถือว่ามาไม่ถึงวัดแม่ย่าซอมนะคะ เพราะว่าเราจะต้องมาไหว้มากราบสักการะองค์แม่ย่าซอมกันก่อนค่ะ ซึ่งท่านจะอยู่ด้านในสุดของวัดเลย เดินเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นแม่ย่าซอมนะคะ องค์จำลองเนี่ยอยู่ด้านหน้าศาลา เราสามารถปิดทององค์แม่ย่าซอมได้เลยนะคะ ตามตำนานว่าไว้ว่าองค์แม่ย่าซอมนะคะ ท่านเป็นเจ้าหญิงแห่งเมืองกัมพูชา และท่านอยู่ที่นี่มานานมากๆ จนมีวันหนึ่งเนี่ยชาวไร่ชาวนาที่เขาอยู่แถวเนี้ยค่ะ เขาได้เห็นแม่ย่าซอมในรูปร่างของหญิงชรา นุ่งขาวห่มขาว ท่านนะคะอยู่ที่นี่มานานมาก และได้มีการสื่อสารเข้าทรงคนที่เป็นร่างทรง และก็ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับองค์แม่ย่าซอม เดี๋ยวแนจะแปะลิงก์ไว้ให้ทุกคนอ่านเนื้อหาเพิ่มเติมนะคะ นอกจากนี้แล้วคนที่มาขอเรื่องการค้าขายเรื่องของความสำเร็จก็สามารถมาขอกับองค์แม่ย่าซอมได้เลย และมีหลายต่อหลายคนนักแสดงศิลปินหลายท่านที่ประสบความสำเร็จจากการขอครั้งนี้ค่ะ ขอกระซิบอีกนิดนะคะ ว่าแม่ย่าซอมท่านชอบเสียงเพลงเสียงร้องที่ไพเราะค่ะ ถ้าใครอยากขอให้ขายที่ได้นะคะ ก็จะขายได้ ใครขอให้มีเงินซื้อที่ก็จะมีเงินซื้อที่ ขึ้นอยู่ที่วิจารณญาณและความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วถ้าใครอยากรู้ว่าสิ่งที่แนะกล่าวมาทั้งหมดนี้จะจริงน้อยมากแค่ไหน ก็สามารถมาลองเที่ยวที่นี่ได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ยังไงฝากติดตามช่องแนะแนว Channel ไว้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ